สิบเราจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่กำลังพันศีรษะเสื้อผ้าโพกหัว ที่ใส่หมวกก็ยี่ห้อเดียวกัน ข้อที่สิบเอ็ดเราจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่ผ้าคลุมศีรษะ นี่จะไปนั่งไปจบนะเขาจะเป็นในพันในคนในหมื่นในแสนในอะไรก็ตามถ้ามันผิดวินัยอย่าไปตามใจเขา ข้อที่สิบสองเราจะไม่แสดงธรรม แต่เราขอโทษเรานั่งอยู่บนแผ่นดิน อยากไม่แสดงธรรมกับคนที่ไปไม่เป็นไข้นั่งอยู่บนอาสนะจะสูงกว่า ถ้าเขาเป็นไข้ไม่เป็นไรอย่างพระพุทธเจ้าทรงเยี่ยมพระอัสสชิ พระอัสสชิป่วยหนักจะใกล้จะนิพพานให้พระไปตามพระพุทธเจ้ามาปนิมนต์มา พอมาแล้วท่านจะลุกจากแคร่ที่นั่งที่นอนอยู่พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องอัสสชิ เธอนอนตามสบายเราจะนั่งในอาสนะที่พระจัดไว้จะต่ำกว่า แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรม นี่หมายความว่าพระอัสสชิท่านป่วยแต่ท่านเป็นอรหันต์ก็ฟังธรรมเหมือนกัน นี่พระเรานี่ถ้าว่าไปทนงตนว่าฉันเป็นพระไม่ฟังธรรมและไม่ปฏิบัติธรรมมันก็เลวเต็มที ข้อที่สิบสาม เรานั่งบนอาสนะต่ำจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้นั่งบนอาสนะสูง ที่ต้องจำให้ดีนะถ้าเขาเป็นไข้เราทำได้ ข้อที่สิบสี่เรายืนอยู่จะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้นั่งอยู่ ข้อที่สิบห้าเรา เดินไปข้างหลังจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ผู้เดินไปข้างหน้า ข้อที่สิบหกเราเดินไปนอกทางจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ผู้ไปในทาง ข้อที่สิบเจ็ด มีหรือเปล่าอ้าวมันไม่มีจบกันแล้ว ข้อนี้ก็เป็นอันว่าเป็นการเข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรมาก เพราะว่าท่านพูดไว้ชัดๆก็ไม่น่าจะมีอะไรสงสัย ข้อที่สิบเจ็ดไม่มีก็จบ จบโภชนาปฏิสังยุต ตอนนี้มาเรื่องปฏินกะ มีเล็กๆน้อยๆมีอยู่สามข้อด้วยกัน ปฏินกะนี่ก็แปลมีเล็กๆน้อยๆมีสามข้อ เพื่อหนึ่งภิกษุทำความศึกษาว่าเราไม่เป็นไข้จะไม่ยืนถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ อย่างนี้ก็เห็นจะ ฟังไม่ยากก็รู้จักกัน ข้อที่สองเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะบ้วนเสละคือน้ำลายลงในของเขียว ให้จำให้ดีด้วยนะ จำให้ดีของเขียวนะไอ้ต้นไม้ต้นหญ้าแล้วก็มีสีเขียว แล้วอย่างนี้ก็จำไม่ได้ว่าไอ้กิริยาขาดทุนมันใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ลงของเขียวลงของแห้งก็ตามลงน้ำมันน้ำก็ตามขาดถุยมันอยากให้มีขึ้น นี่ไม่ใช่กิริยาของพระมันเป็นกิริยาของเปรต เฮ้ยเปรตผมก็ไม่เห็นขาดถุยนี่ แต่อาการสำลักแบบนี้ไม่สมควร ข้อที่สามเราจะเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระและถ่ายปัสสาวะและบ้วนเสลดลงในน้ำ ให้ระวัง นี่ว่าการพวกขี้ขี้เยี่ยวๆ ว่าเรื่องเราจะไม่เป็นไข้มายืนถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ อันนี้ผมก็จะขอบอกว่าเว้นไว้แต่ว่าห้องถ่ายปัสสาวะที่เขาทำไม่เพื่อยืน ไอ้ที่ยืนในที่นี้มันจะไปยืนแอนอยู่กลางแจ้งคงสวยไหม แล้วก็เรื่อง เราเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะและบ้วนเสลดน้ำลายลงในของเขียวนี่จำให้ดี ย้ำนะ ข้อที่สามเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะบ้วนน้ำลายลงในน้ำ นี่ก็พอจำได้นะไม่ยาก ไอ้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะนี่ผมเคยเห็นนะพระเราบางทีเครื่องก็มีกันไม่หรอก ถ้าปีที่แล้วแล้วมาดีไม่ดีเพราะแอนข้างข้างๆกำแพงเฉยๆในด้านหน้ากุฏิพระออกไปเนี่ยดีไม่ดีว่าหันเบื้องข้างหน้าข้างรั้วว่าเยี่ยวตรง นี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกันไม่ใช่พระอะไร ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เลวเต็มทีไม่มีหิริโอตตัปปะ เป็นยาประเภทที่มันไม่งามด้านจริยาไม่ควรจะทำท่านปรับเป็นอาบัติ จะปรับตอนไหนที่ใจเราไม่ใช่พระจริยาไม่ใช่พระเอาพระตรงไหนไม่ใช่ นี่ต่อไปก็อธิกรณ์มีสี่อย่าง อธิกรณ์ หมายถึงว่าเรื่องที่มันจะเป็นความผิด ถ้าทำแบบนี้เป็นความผิดพระไม่ควรทำ คือหนึ่ง เถียงกันว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมวินัย สิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ หมายความวิวาทกัน นี่เป็นพระเป็นเณรเลิกเถียงกันเลยดีกว่า ถ้าจะปรารภปรึกษาหารือกันให้เป็นไปได้ดี ให้เป็นไปด้วยดีนะ ไม่พูดกันดีๆแบบปรึกษาหารือกันไม่ใช่มันนั่งเถียงกันไอ้นี่ไอ้เถียงกันนี่ยายผมเห็นใช่ไหม ถ้าผมเห็นสักคราวหนึ่ง บางทีผมจะมองดูเฉยๆถ้าเป็นครั้งที่สองแล้วก็นิมนต์ออกจากวัดทันที ให้เรื่องเถียงกันไม่ช้าก็ปากแตก ในการหาเรื่องมาทะเลาะวิวาทกันเถียงกันถึงไม่จะเป็นธรรมะวินัยเนี่ยธรรมะวินัยเนี่ยเขาไม่เถียงกัน ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งไหนแล้วก็ไปถามท่านผู้รู้ แล้วเปิดตำราขึ้นดูเปิดตำราขึ้นดูถ้าไม่แน่ใจเราก็ไปถามท่านผู้รู้มันมีที่พอจะถาม ถ้ายังหาท่านผู้รู้ไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ แล้วปรึกษากันว่าเจอใครที่ท่านมีความเข้าใจบ้าง เวลานี้เรามีพระเป็นที่ปรึกษาคือพระอริยเจ้า มีขึ้นแล้วในประเทศไทยทั้งหลายองค์ ที่เป็นปริญญาเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จเนี่ยผมไม่ไว้วางใจหรอก เพราะว่าพระจริงๆต้องเป็นพระตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพวกนี้ผมถึงจะไว้วางใจ ถ้าพระแต่งตั้งอันนี้ผมไม่ไว้วางใจ นี่พูดกันตรงไปตรงมาจะเป็นพระชั้นไหนก็ตามผมก็ไม่แน่ใจ ถ้ายังพอใจอยู่ในโลกธรรมนี่ไอ้นี่จะให้ผมไม่ไว้ใจพระประเภทนี้นักบวชประเภทนี้ผมไม่อะ เพราะอะไรเพราะว่าผมสัมผัสมามากแล้วบางองค์ก็เลวแสนเลวบางองค์ก็ดียอดดี มีทั้งดีและเลวบางองค์พอเป็นอะไรขึ้นมาหน่อยก็เมาฐานะเมาตำแหน่งหน้าที่ ประเภทนี้มันก็ไม่ใช่พระแล้ว ถ้าเราไปถามพวกนี้เขาไปแก้ผิดไปหมด ข้อที่สองการโจทย์กันด้วยบัตรนั้นนั้นเรียกว่าอนุวาทาธิกร โจทย์กัน อย่างกับที่เขาโจทย์แบบแม่ เห็นพระที่มีความดีมากๆก็ทำพยายามทำลายให้เสียหาย ว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้โจทย์กันถ้าไม่โจทย์ไม่คุยกัน พูดกันโพลธนากล่าวร้ายกันท่านเรียกอนุวาทาธิกร สามอาบัติทั้งปวง เรียกว่าอาปัตตาธิกร อันนี้ท่านบอกชื่อให้ไม่มีอะไร สี่กิจที่สงฆ์จะพึงทำเรียกกิจจาธิกร อาธิกรถ้าทำการยิ่งการกระทำที่ยิ่งยิ่งเรื่องใหญ่ไม่ทับไม่มีอะไรไม่บอกชื่อเท่านั้น ก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องปรับอาบัติ ถ้าบอกไว้เพียงเพียงว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่จริยาของพระ ถ้าจริยามันไม่ใช่พระแล้วก็เราจะเป็นพระได้ยังไง แต่การที่จะมันออกมาทางวาจาหรือกายนี่มันมาจากใจ ถ้ากิริยาวาจาทั้งสองอย่างไม่ใช่กายไม่ใช่พระ ก็แสดงใจไม่ใช่พระเพราะใจมันสั่งให้ทำสั่งใจมันสั่งให้พูด ถ้าลงใจไม่ใช่พระเราเป็นอะไรเป็นคนไม่ใช่แน่แล้ว โน่นที่ก็เป็นสัตว์นรก เพราะว่าทำตนเป็นพระมันบาปเนี่ยให้เป็นสัตว์นรกไป นี่อธิกรณ์จะเรียกว่าอธิกรณสมถะ วิธีระงับอธิกรณ์มีอยู่เจ็ดอย่าง ถ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างพระหรือนักบวชนี่วิธีระงับก็มีอยู่เจ็ดอย่าง ถ้าเมื่อทำเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์สี่อย่างนั้น ถ้าสี่นั้นเรียกว่าอธิกรณสมถะ มีเจ็ดอย่างคือหนึ่ง ความระงับอธิกรณ์ทั้งสี่นั้นในที่พร้อมหน้าสงฆ์ ในที่พร้อมหน้าบุคคลในที่พร้อมหน้าวัตถุในที่พร้อมหน้าธรรมเรียกว่าสัมมุขาวินัย เพราะไอ้สัมมุขานเรียกพร้อมหน้า